สวัสดีครับพบกับผมเช่นเคยนะครับ อันนี้ก็เป็น กิ่งเพมหน้านะครับผม วันนี้ผมผ่าลำต้นนะครับ แล้วก็เอาลวด อัดเข้าไว้นะครับ ประมาณ 1 2 3 4 5 ประมาณ 8 เส้นนะครับ ประมาณ 8 เส้น ทำประมาณ 8 เส้นนะครับผมเดี๋ยวรออัปเดตให้ชมเรื่อยๆนะครับ ผ่าลำต้นเพื่อจะให้ เวลาเราไปเล่นนะครับ ให้เรามี ลำต้นที่ผายนะครับ ผมตรงนี้ลวดผมก็จะ อัดไว้ไม่ให้ฉีกถึงตานะครับ ผมจะเล่นตา2ตานี้นะครับ เล่น2ตานี้ตรงนี้ก็จะเป็นลำต้นนะครับ ผม เดี๋ยวให้เขารักษาแผลหายดีก่อนนะครับ ผมเดี๋ยวค่อยตัดไปชำหรือว่าจะตอนก็ได้นะครับ เขาก็จะได้เป็นลำต้นที่ผายออกมาแล้วนะครับ ผม อันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับ ผมทำเพมหน้าทำได้นะครับ มีหลายวิธีนะครับ ผมการชำนะครับ อันนี้ก็อีกวิธีหนึ่ง อันนี้วิธีที่2ก็คือผมคว่ำไว้นะครับ ผมคว่ำไว้เพื่อจะให้เขา ตรงนี้นะครับ ให้เขาผายนะครับ ให้เขาผายเราค่อยมาตอนนะครับ ถ้าไม่ตอนเราก็ตัดไปชำได้นะครับ ผมแล้วแต่เรานะครับ นี่ก็อีกวิธีหนึ่งนะครับ ผมจะให้ดูตัวอย่างอีก ที่ผมคว่ำไว้นะครับ นี่นะครับ ที่ผมคว่ำไว้ก่อนหน้านี้นะครับ เนี่ยเขากำลัง แผลกำลังเป่งขึ้นมานะครับกำลังเป่งขึ้นมาให้เขาผายนะครับ แล้วรากเขาก็จะออกในจุดนี้นะครับ ผม ตรงนี้เราก็ผมจะทิ้งไว้อีกนานนะครับ ผมปล่อยให้ บวมไปเลยครับ ตรงนี้ปล่อยให้บวมไปเลย แล้วค่อยมาตอน ถ้าไม่ตอนก็ตัดไปชำครับ ตัดนี่ก็ชำ รากเขาก็จะออกส่วนนี้เหมือนกันนะครับ แล้วแต่นะครับ ใช้ได้หลายวิธีนะครับ ผม ลองทำดูนะครับ ลองทำดูนะครับ ผมสำหรับมือใหม่นะครับ มี อะไรมาแนะนำมาแบ่งปันกันนะครับ ผม ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อันนี้คือการทำเพมหน้านะครับเพมหน้าไต้หวันนะครับ ผม สวัสดีครับ